ตัวนี้แหละท่านผู้ชมที่เราต้องจับครับผมลงไปเฮ้ย เอาเว นพิสมัยอย่าพิสมัย เห็นขอบตาที่ดำคล้ำไหมฮะ ฟาร์มทั้งคืนครับผมเพื่อที่จะได้บ้านหลังนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับผมทัวร์บ้านนะครับเป็นบ้านน้อยแสนน่ารักนะครับอันนั้นเป็นบ้านเก่าเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นคือบ้านหลังเก่านะครับผมเนี่ยย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเกาะนี้เนี่ยไดโนเสาร์โหดๆไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวให้ดูรอบๆบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีสมปองว่าไงเป็นไงบ้างวันนี้อากาศดีนะเหมาะแก่การออกไปจับสัตว์ตัวใหม่นายจะจับตัวใหม่อีกแล้วเหรอใช่ไงเราจะหาเพื่อนให้สมปองไงสมปองไม่ดีใจเหรอก็ดีไปคุยกับพี่สมัยมั่งดิพี่สมัยเป็นไงบ้างเช้านี้
โอ้สวัสดีพิม
เป็นไงบ้างเช้านี้ดีไหมอากาศ
ก็ดีนะเหมาะกับการล่าเหยื่อ เดี๋ยวพาพี่สมัยไปล่าเหยื่อ
เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบบ้านก่อนนะครับนี่บ้านผมมีบันไดด้วยนะครับมีระแนงไม้งอกออกมานะครับผมเอาไว้เดินเล่นท่านผู้ชมอาจจะขึ้นไปตัวบ้านกันนี่รอบบ้านตรงระเบียงนะครับผมมีเก้าอี้ให้นั่ง วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมถ้าผมมีแฟนหรือว่าคู่ชีวิตในเกม ARK เนี่ยนะครับผมก็จะให้มานั่งตรงนี้แล้วก็ จิบกาแฟไปด้วยกัน <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านกันนี่เปิดประตูประเดมนี่เข้ามาในบ้านเนี่ยนะครับผมตรงด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอเป็นเตาเผาท่านผู้ชมเตาเผาเนี่ยเอาไว้เผาเหล็กเหล็กก็เอาไปคราฟของอีกนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมนี่อันนี้คือเหล็กดิบพอเผามาจะได้เหล็กก้อนเหล็กก้อนก็เอาไปคราฟของนะครับผมคราฟของที่ไหนก็ที่โต๊ะสมิธนี่ก็มีหลายอย่างครับที่เราจะเป็นต้องคราฟนะครับผมพวกปืนธนูอะไรแบบเนี้ยนะครับพวกชุดเกราะเหล็กอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเรานี่ก็จะเป็นตู้ที่ผมเอาไว้ใส่ของต่างๆนะครับพวกไม้พวกหินพวกหนังอะไรอย่างนี้บันไดเชื่อมไปชั้น2ท่านผู้ชมขึ้นมาชั้น2เนี่ยก็จะมีอีก2ตู้นะครับแต่ว่ายังไม่มีของอะไรนะฮะแล้วก็จะมีเตียงครับผมเน่เอาไว้นอน โอ้โห ออกแบบสไตล์บ้านแบบว่า luxury ฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับผมเป็นครกครับผมเอาไว้ทำพวกลูกดอกยาสลบทำยาสลบอะไรประมาณนี้นี่ผมทำยาสลบได้เพียบเลยนะครับทิ้งไว้นะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นบ้านไม้นะครับผมอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาจากบ้านไม้ไปเป็นบ้านหินซึ่งจะต้องใช้หินที่เยอะ มากๆไม่ต่ำกว่า 1,000-2,000 ก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะไปจับไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้เอาไว้ฟาร์มหินโดยเฉพาะเอาเว้ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าตัวนั้นคือตัวอะไรเดี๋ยวอัพ status ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีพวก item เหล็กพวกนี้จำเป็นมากๆนะครับผมที่ต้องใช้นะฮะนี่เป็นบ้านหินนะครับผมต้องเลเวลสูงมากกว่านี้แต่ว่าเราก็ฟาร์มหินเตรียมตัวเอาไว้นะครับเฮ้ยเนี่ยดูดิว่าไอ้ปืนธนูเนี่ยนะครับผมมันต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ใช้ของเท่าไหร่เพราะว่ามันจำเป็นมากในการจับสัตว์นะครับ crossbow Crossbow ต้องใช้ไฟเบอร์ใช้เหล็กใช้ไม้อุ้ยพอนะตอนนี้พอแล้วนะนี่ผมมีเหล็กค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมใช้ไฟเบอร์แล้วก็ใช้ไม้ โอเคน่าจะได้สักอันแล้วท่านผู้ชมเอาล่ะมาแล้ว ตัวนี้ตัวแรงนะท่านผู้ชมได้ตัวนี้มาเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นลูกดอกอาบยาสลบนะครับผมเพื่อที่จะไปจับสัตว์ตัวใหม่กันนะครับนี่มาแล้วท่านผู้ชม นี่เวลาถือหน้าตามจะเป็นแบบนี้ว้า ปืน crossbow ครับผมเท่มากนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมต้องหาเบอร์รี่สีดำอีกครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะจริงๆตอนนี้เราเริ่มที่จะหาสัตว์ ฟาร์มของต่างๆได้แล้วนะครับผมพวกสัตว์ที่ฟาร์มเบอร์รี่อย่างเช่นสามเขานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกไปจับกันนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมทำลูกดอกอาบยาสลบก่อนดีกว่าลูกดอกอาบยาสลบต้องทำในโต๊ะแน่เลย หรือว่าทำในตัวอ๋อลูกดอกอาบยาสลบทำในตัวท่านผู้ชมนี่ลูกดอกอาบยาสลบท่านผู้ชมเราทำได้20อันนะครับโอ้ยอย่างนี้คือพร้อมในการจับสัตว์มากเลยนะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วครับผมเดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนนะครับเตรียมอาหารเอ่ยอะไรเอ่ย พี่สมัยวันนี้เราไปจับสัตว์ตัวใหม่กันเถอะ
จัดไปบีม
ไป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 ว้าว เอาพี่สมัยไปด้วยเนี่ยนะครับผมสบายใจหายห่วงนะครับไม่มีใครทำอุ้ย หางฮะหางไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับตอนนี้อยากจะเจอจริงๆไดโนเสาร์โหดๆเนี่ยพี่สมัยควร ตายหมดท่านผู้ชมจะบอกให้ละลาละลาไปหาเพื่อนตัวใหม่ดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยตัวมันจะเป็นตัวกลมๆท่านผู้ชมและหางจะเป็นหางลูกตุ้มนะครับแต่ว่าอุ้ย กูจำได้ มึงเคยกัดกู <laughs> และตัวนี้มันแค้นฝังหุ่นนะจะบอกให้นะไอไดโนเสาร์ฟาร์มหินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวแถวนี้ท่านผู้ชมประมาณริมน้ำเนี่ยแหละครับ นี่ระหว่างทางเราก็ฟาร์มเนื้อไปด้วยนะฮะ อุ้ยพี่สมัยแรงจะหมดว่ะเดี๋ยวผมต้องเริ่ม up stamina ให้พี่สมัยแล้วนะครับอุ้ยพี่สมัยหนังเยอะจังเลยอะเป็นคนชอบหนังเหรอ
ใช่เราชอบหนังญี่ปุ่น คนละหนังพี่สมัยบ้าบอ ทะลึ่งเด็กดูเยอะ
จะเจอไหมหนอแต่พอเรามี raptor เราไม่ต้องกลัวแล้วท่านผู้ชมไปไหนก็ได้ครับชั่วโมงนี้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับเราแน่นอนแต่ว่าต้องคอยดู stamina นะครับผมอ๋อนี่บ้านเก่าผมนี่ หุ้ยนี่ไง raptor มา จะสู้พี่สมัยเหรอ อ๋อนี่มึงดักรอกูเลยใช่ไหมมึงกล่าววันหนึ่งกูจะต้องกลับมาบ้านเก่าใช่ไหมฮะมึงนี่มันร้ายจริงไอตัวเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เคยฟาดฟันกับผมใน EP 0ด้วยนะครับจำไม่ได้ใช่หรือเปล่า อุ้ย คาโน่ท่านผู้ชมเราไหวไหมตอนนี้แต่ stamina เราไม่ค่อยเยอะนะครับไหวไหมไหวไหมเอาถ้านายไม่มายุ่งกับเราเราก็ไม่ยุ่งกับนายโอเคไหมคาโน่ต่างคนต่างอยู่แต่ถ้านายมายุ่งกับเรา นายก็เอาชีวิตมาทิ้งแค่นั้น เอาล่ะมันเอาชีวิตมันมาทิ้งไล่ปีมันโดน 2-1ไล่ปีมันโดน 2-1 และคาโน่มันเอาและ 3-1 ลุงไม่ปิม ต้องคอยดูเลือดด้วยพี่สมัยว่าไง พี่สมัยไว้โอ้โหแล้วพี่สมัยเอาหมดครับผมพี่สมัยเอาให้หมดเอาให้หมดพี่สมัยเอาให้หมด 3-1พี่สมัยไม่เคยกลัวอยู่แล้ว โอ้ยตัวนี้อึดว่ะ แต่น่าจะใกล้ตายแล้วครับเลือดซึมๆแล้วพี่สมัย ไหวไหม ไหวครับผมโอ้โหพี่สมัยเก็บหมดฮะโอ้โหสุดจริงพี่สมัยนายโคตรเก่งเลย
ไม่ต้องชมเราหรอกปิม
ดูเลือดลดไปประมาณ200ครับผมถือว่าได้อยู่นะฮะสบายใจจริงๆพอมีพี่สมัย ตัวอะไรอ่ะ คือมันเฮ้ยตัวอะไรตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยมันกัดกันอยู่อะท่านผู้ชม อุ้ยอะไรอ่ะใช่ไหมปล่อยเมือกได้ด้วยอุ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งพี่สมัยนายเพิ่งจะเจอศึกใหญ่มาเราไม่อยากให้นายไปยุ่งอะไรแบบนี้เลยเพื่อนตามหาไดโนเสาร์ตัวนั้นกันต่อหายากเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่คิดว่าจะหายากขนาดนี้นะครับผมเดินหามาประมาณเวลาในกล้องตอนนี้20 นาทีแล้วนะครับอุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ ใช่ทีเล็กเปล่าตัวไม่โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งโอ้ตัวไม่โคตรใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่เกินตัวอะไรอ่ะไม่มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะโอ้โหแม่งเอ้ยเจอคาโน่อีก อุ้ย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 เจอตรงนี้แหละท่านผู้ชม ตัวนี้เลยไหนไหนเอาไปไหนแล้ววะโอ้นี่ว้ายว้ายไม่ใช่กูไม่ได้ทำอะไรมึงคาโน่ทำเฮ้ยเดี๋ยว มันเข้าใจผิดแป๊บนึงผมขึ้นที่สูงก่อน ตัวนี้แหละท่านผู้ชมที่เราต้องจับครับผม โอเคโอเคโอเค ผมลงไปเอ้ย เอาเวนพี่สมัยอย่าพี่สมัย พี่สมัยอย่าพี่สมัยไป พี่สมัยเดี๋ยวแป๊บนึง พี่สมัย นิ่งพี่สมัย เอามันเอา ไปพี่สมัยไป พี่สมัยพี่สมัยไปมันไปไหน พี่สมัยพี่สมัยพี่สมัยโอ้เอาไปวิ่งไปไหนเอาพี่สมัยกูไปยาวเลยโอเคโอเคโอเคไปติดตรงไหนไม่รู้ โอ้โห หนีเก่งหนีเก่งจริงๆพี่สมัยแล้วขึ้นมายังไงน่ะลงมา ลงมาลงมาพี่สมัยโอ้โห หนีเก่งใจหายแวบเลยฮะนึกว่าจะเสียพี่สมัยไปแล้ว <laughs> แล้วตัวเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ยโอ้มันมืดมากเลยอะพี่สมัยเอาไงดีวะ โอเคพี่สมัยนิ่งนะนิ่งนะพี่สมัยเดี๋ยวเราจัดการไปไหนรู้เนี่ยเดินไปไหนแล้ว โอเคตัวนี้ท่านผู้ชมเจอแล้ว โอเคครับผม นี่ผมเตรียมไม้นี่มาด้วยนะครับผมปักให้เราเห็นนะครับเพราะว่า ผมกะแล้วแม่งมืดแน่ๆโอเค ไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล ฮัลโหลนายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจับครับผมตัวนี้เนี่ยต้องยิงที่หัวนะครับผมห้ามยิงที่กระดองเพราะว่ากระดองเขาเนี่ยพลังป้องกันเขาเยอะมากนะครับโอ้แล้วผมมองยากมากท่านผู้ชมขออนุญาตใช้แกมมานะครับไม่งั้นมันมองไม่เห็นเลยครับผมนี่ต้องเป็นอย่างนี้ไม่งั้นมองไม่เห็น อุ๊ยยิงเข้าหัวไปครับผมวิ่ง วิ่ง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  วิ่งวิ่งโดดสวย ต้องพยายามเล็งที่หัวนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทุบมันทุบ อุ้ยใช่ไหม เวลาตรงกระดองกระดองกระดอง ต้องกะจังหวะครับตอนมันเหวี่ยงพอดี มันขึ้นมาได้เหรอไอ้ขึ้นมาได้เวลา แล้วพี่สมัยผมไปไหนอะ พี่สมัย เอ้า แล้วพี่สมัยไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาพี่สมัยครับผมเดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวตัวนี้ให้ได้ก่อนตัวนี้จับยากครับ อุ้ยอุ้ยแสดงว่าใกล้สลบไหมเนี่ยวิ่งหนีเนี่ยวิ่งหนีคือใกล้สลบนะ เรียบร้อยว้าว เหนื่อยเหนื่อย เอาแล้วพี่สมัยไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราหาเบอร์รี่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาพี่สมัยนะครับผมเก็บเบอร์รี่รอนะครับผม พี่สมัยมึงไปไหนเนี่ย ต้องใช้เบอร์รี่ม่วงครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดค่าสลบนี่จะตื่นนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวละ เวละ เวละ เวละมันตื่นท่านผู้ชมโอเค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 ต้องหาเบอร์รี่ครับ ทันไหมเนี่ยแล้วพี่สมัยมึงไปไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบหาเบอร์รี่เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ดำไปยัดครับผมดูดิดูดิเท่าไหร่ละ โอ้จะตื่นแล้วท่านผู้ชมจะตื่นแล้ว โอเค ใส่เบอร์รี่ โอ้ ลุ้นไว้ต้องหาเบอร์รี่ดำต้องหาเบอร์รี่ดำเบอร์รี่ดำเบอร์รี่ม่วงครับตอนนี้ฮะสำคัญมาก ตอนนี้เราได้เบอร์รี่ดำมา5เม็ดได้กี่เม็ดก็ใส่ครับตอนนี้ฮะเบอร์รี่ดำไปใส่ไปเบอร์รี่ม่วงน่าจะเพียงพอแล้วนะครับตอนนี้ฮะตอนนี้ปัญหาต่อมาเนี่ยนะครับผมพิสมัยมันใจแตกมันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยฮัลโหลพิสมัยฮัลโหล เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ตื่นก่อนนะครับผมไม่อยากทิ้งมันไปไหนนะครับเดี๋ยวมีสัตว์ตัวไหนนะครับผมมาทำร้ายมันนะฮะเดี๋ยวพี่สมัยเดี๋ยวค่อยตามหาคือพี่สมัยมันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ83แล้วครับท่านผู้ชมใกล้จะตื่นแล้วกว่าจะได้มึงมานี่ลำบากยากเย็นเหลือเกินในตัวนี้นะมาแล้ว ตัวนี้ขออนุญาตตั้งชื่อเป็นว่า เอมออนแล้วกันนะฮะ น้องเอมออนเอมออนเลเวล48นะครับผมนี่โอเคเอมออนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันตอนนี้ ว้าวว้าวสั่งให้มันโจมตีได้ไหมไงโอ้โหตรงนี้ฟาร์มหินดีมากท่านผู้ชมบอกให้แหมหินเพียบครับผม เอ็มออนละกลับบ้านกันไปเร็วอุ้ยมีอีกตัวหนึ่งพอแล้วฮะเอาตัวเดียวพอฮะโอ้เดี๋ยวผมต้องมานั่งวิ่งหาพิสมัยนะท่านผู้ชมมันหายไปไหนของมันวะเราค่อยเดินมานะครับผมน้องเอ็มออนเดินช้าฮะ <laughs> ตัวกลมๆและตัวนี้เนี่ยผมชอบมากตรงที่มันสามารถกลิ้งได้ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ถึงบ้านก่อนนะครับเร็ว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 เอ็มออนกลับบ้านกันระหว่างทางหวังว่า จะไม่มีอะไรร้ายแรงใช่ไหมโอ้โหต้องว่ายน้ำข้ามอีกรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยววันไหนเนี่ยฮะผมต้องหาเวลานะครับผมมาสร้างสะพานนะเดี๋ยวผมจะสร้างสะพานข้ามฝั่งไปนะครับเราจะได้ไม่ต้องว่ายน้ำแล้วก็เสี่ยงกับปลาปิรันย่านะครับผมเร็วมาเร็ว โอ้โหนี่ไงปลาปิรันย่าครับ สมพงษ์อยู่บ้านตัวเดียวเลยเหงาเหงา เอมออนมาอ๋อเอมออนเลเวล6ฮะ <laughs> ผมเลเวล48ก็ว่าอยู่ทำไมเลเวลเยอะจังนี่เอ็มออนมาถึงบ้านแล้วนะครับไหนดูสิโอ้ในตัวมีหินเพียบเลยหินนี่ได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำอานเอ็มออนมาให้ท่านผู้ชมดูเอาละ เรามา craft อานกันเตอะ แน่ได้แล้วท่านผู้ชม เราไปขี่เอ็มออนกัน เอ็มออน ต้องเน้น weight ครับผมเอ็มออน นี่ขอขี่หน่อย นี่เวลาทุบหินนี่ท่านผู้ชมดูนะ โอ้โห ทีเดียวได้100 กว่าและที่เด็ดกว่านั้นคือ ไปเลยเอ็มออนปุ๊บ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  <laughs> สบายเลยท่านผู้ชมผมจะอัพบ้านนะครับผมให้เป็นบ้านหินนะนี่กิ้ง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  <laughs> มันอ่านว่าอะไรนะชื่อมัน The Nicholas อะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะเดี๋ยวให้สิริช่วยครับผม
Doedicurus, Doedicurus.
อ่ะชื่อมันตามนั้นเลยฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อน3คนแล้วนะครับผมมีเจ้าเอ็มออนนะครับผมสมพงษ์นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเจ้าพิสมัยก่อนละกันนะครับ เฮ้ยงานใหญ่แล้วไงพิสมัยนายอยู่ไหนพิสมัย วู้
2,000 years later.
สารภาพกับท่านผู้ชมตามตรงเลยนะฮะผมหาพิสมัยไม่เจอ แต่ว่าจับพิสมัยตัวใหม่มาแล้วฮะ ถ้าท่านชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้าอยากให้มี ARK ไปเรื่อยๆก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับเจอกันนะ